ไงเนี่ยพี่น้อง พี่
เอาหวานหลังอ้วน
โอ้ยกินตำกล้วยนำกันเด้อพี่น้องทุกคนนี่ ตำกล้วยใส่หมกยม ลาบไก่ก็มีตำกล้วยก็มี ปลาเผาก็มี
สมบูรณ์วันอาทิตย์พี่น้อง
ต้มไก่ ลาบไก่
แนวกินสมบูรณ์
ทางพุ่นก็ห่อข้าวต้มพุ่นน้องอาร์ตห่อข้าวต้มอยู่
สุดยอดค่ะพี่น้อง คำเดียวได้เรื่อง เรื่องแสบเรื่องนัวเรื่องเผ็ด ครบรสจ้ะพี่น้องมามามา
หันกับอีกซองหนึ่งได้นั่นทุกคน จ้ะ
อ่า
พี่ผ่องศร
ยอดเลยค่ะพี่น้อง
ี
มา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  กินน้ำกันจ้ะพี่น้อง
ช่วงวะเนาะ ยำบ่ได้เด้ลึดเลยโลด
แซ่บปะ
สุดยอดสุดยอด
อุ้ย สุดยอดความแซ่บฮะ
ตายแล้ว พักกิน กินกับ
กินกับใบมะฮุ่งเนาะ
นี่เด้อผักพี่น้องผักผักผัก
กินกับใบมะฮุ่งจังบ่จาม
ผักหลาย จักผักอิหยังผักหนอก
แซ่บแซ่บ
อืมผักหยังล่ะ
ผักหนอกผัก ผักกอก
เออใบ
แซ่บ
ผักอีเลิศ
ชะพู ใบชะพู
ผักอีเลิศบ้านข้อยิ
ผักอีเล ศ
ผักหอมเสริม
อืม
มีสุยางมีสุผัก
มีใบมะกอกอืม
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครบรส
อืมเด้อพี่น้องมาเด้อ
วันอาทิตย์ทั้งหวานทั้งข้าวมีหมด
อืมแซ่บอืมอืม
แซ่บแล้ว
บายบายเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะตำกล้วย
ตำกล้วย
เกี่ยวกันยังไง
ไม่ต้องฝาด
เกี่ยวกันยังไง
มันฝาดแล้วมันก็กินหูดังนะ
มันกระปนหน่อยเนาะ
กินหลายคนนี่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยแน่นท้องเลยตอนเนี้ย
ไปตลาดใด
กินเดินเบิ่ง กินคน
ตลาดใดบางบอน
ตลาดมันก็เนี่ยนะ
ตลาดนี่บ่
มัตตบาทเฮา
นี่บ่ มาตะบ้านเฮาอ่ะ
น้องแก้ว
แม่น้องแซมน้องเอ็ด
มันแสบกว่าพักนอกอีก
หลายคนจ้ะพี่น้อง
แก้ว
กล้วย
โอ้ยแน่นท้องเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
จะกินยังกินยา
ยอดค่ะพี่น้อง มามาเสียบๆน้ำกันจ้ะพี่น้องมา
นี่แหละของหลายกินกับจะสกินแนวใดจะกลับปลาต้มไก่ บ่ไหวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้ว เอาท่านก็บ่ขึ้น
วันอาทิตย์ก็ซุ่มกัน มีหยังก็มากินนำกันจั่งแซ่บหลายคน
คือหลับ
กินผู้เดียวก็บ่แซ่บ
เอาบ่ได้ตักไว้พี่อาร์ตบ่